ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่องค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาค่ะ คำขวัญประจำตำบลสันโค้ง พระธาตุน้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แหล่งชีวิตห้วยชมพู สวยสุดหรูผ้าไหม ลวดลายผ้าขาวม้า งามตาหมอนขิด กระติบชั้นดี มุ่งมั่นสามัคคีล้วนมีคุณธรรม ตำบลสันโค้งมีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด 11 หมู่บ้าน และอีก 2 หมู่บ้านค่ะ มีวัดทั้งหมด 9 แห่ง มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 2 แห่ง คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสันโค้ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านใหม่ราชบำรุง มีศูนย์เรียนรู้ชุมชนตำบลสันโค้ง ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ค่ะ มีโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลสันโค้ง ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 มีนักเรียนผู้สูงอายุจำนวน 40 คนค่ะ มีศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น กลุ่มทอผ้าหมู่ที่ 5 บ้านใหม่ราชบำรุง และกลุ่มจักสานหมู่ที่ 5 บ้านใหม่ราชบำรุง โดยมีคณะผู้บริหารประกอบด้วยนายพินิจสุวรรณไตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง ร้อยตำรวจเอกภูสิทธิ์จำรัด รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง นายรัชกรนินสิงขร รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง นางสาวจินตนายาสมุทรเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง สภาองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง นายพิมพ์แสงทอง ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง นายราชันตะใจรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง นายณัฐติพงษ์ชัยวุฒิเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้งอีกจำนวน 9 ท่านค่ะ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นตำบลสันโค้ง นายณรงค์ฤทธิ์ศรีวิราชกำนันตำบลสันโค้ง ประเพณีและศิลปวัฒนธรรมที่โดดเด่น ได้แก่ประเพณีสงกรานต์แห่ดอกไม้อีสานล้านนา ซึ่งผสมผสานชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอีสานและล้านนาเข้าด้วยกัน และการแสดงดนตรีโปงลางเป็นการแสดงที่มีชื่อเสียงในระดับอำเภอและจังหวัดค่ะ จบการนำเสนอค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้งขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ